ตุ๊ต๊ะ พาลุย สวัสดีครับผม สวัสดีตอนสายๆ ครับ วันนี้เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาเลาะน้ำนาครับผม ตอนแรกก็สิมาเลาะน้ำนาแหละครับ แต่บัดนี้เหตุผลที่ถ่ายวิดีโอนี่พอดีไปเจอของดีครับ เจอของดีโดยบังเอิญครับผม กลับไปบ้านบัดนี้ กลับไปเอาไม้กันสั่น ไปเอาโทรศัพท์ ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งครับ ของดีอีหยัง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ฝนฟ้าดีแบบนี้ บ่อึดแต่แนวกินครับ ไปครับ เข้าเบิ่งกะท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับตุ๊ต๊ะ พาลุยด้วยครับ ทั้งยูทูบแล้วก็เพจเฟซบุ๊กนะครับผม ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สำหรับกำลังใจที่เข้ามารับชมนะครับผม โอเค พอแล้วครับพี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง พ้อเห็ดปวกครับ บ้านผมเอิ้นเห็ดปวกตาบนะครับ เห็ดปวกดอกใหญ่ๆ เนี่ยครับ อันนี้กำลังเป็นจีกำลังขึ้นมาครับ นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับ อันนี้บาน นี่นะครับ อันนี้ดอกบานครับผม เห็ดชนิดนี้มักขึ้นอยู่นำโพนนะ จอมปลวกนะครับ สิมักขึ้นอยู่นำจอมปลวกครับ นี่ครับ อันนี้บานใหญ่เลยครับนี่ นี่ครับ สองดอกซ้อนกัน สามดอกครับ ก็ทางเลยเนาะ นี่ครับ สี่ดอก ห้าดอกเลยครับผม ฝากเขาไปเอาไม้กันสั่น ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ สี่ดอก พี่ครับ พี่ครับ อยู่ข้างล่างพี่ครับ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ โอ้ นี่อีกครับผม โอ้ หลายอยู่แล้วครับนี่ นี่ครับ พู้นฝั่งพู้นก็มีอีกครับ อยู่เลาะน้ำพู้น นี่เป็นไฮ่นาครับ เป็นข้าวนาผมครับผม งามบ่พี่น้อง ครับผม กำลังงามเลยครับ น้ำก็กำลังพอดี นาผมจะเป็นนาโคกนะครับ อยู่สูงเลย โอ้ อันนี้เป็นนาคุ้มครับ อันนี้เป็นอีกเจ้าหนึ่งครับผม นะครับ ลืมเอามีดมาแทะเนาะ ไปได้หรือ เอาจอบเลยติ ไปครับ เก็บเลยพี่น้อง บัดนี้ แดงก็หลายบัดนี้ มีดก็บ่ได้เอามา ขาดบ่นี่ครับ ลองดึงมันกันเด้อ ฮากมันใหญ่ไหมครับ โอ้ย นี่ครับ พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ แต่บ้านผมเคยเห็ดปวก เห็ดปวกตาบอะครับ เห็ดปวกใหญ่นะครับ เห็ดปวกมันสิมีหลายชนิดเนาะ อันนี้เห็ดปวกใหญ่ครับ เห็ดปวกตาบ เจอดอกใหญ่ๆ กับดอกส่ำจานพุ้นแหล้วครับ ฝนดีครับปีนี้ เห็ดอันนี้มันสิอาศัยแบบฝนตกชุกตลอดนะครับ แล้วมันสิเกิด เอ้ย ออกยากแท้ดอกนี่ โอ้ย ขาด เรียบร้อย ขาดอีหลี อุ้ย นี่ดอกนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ อู้ นี่ดอกหนึ่ง อู้ สองดอก กำลังซอดครับ กำลังซอด กำลังซอดเลย ดอกน้อยๆ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ ให้มันบาน ดอกนี้ขางามครับ อ้วนตึ๊บเลยครับพี่น้อง เห็ดชนิดนี้มักสิเกิดนำจอมปลวกนะครับผม มาเกิดนำโพนครับ นี่หลายดอกแล้วเด้อพี่น้อง นี่ครับ สองดอก บ่ได้เอามีดมาแซะครับ ต้องโกยเอา ฮากอย่างลึกเลยครับเนี่ย นี่ครับ มันจะมีฮากเข้าไปลึกๆ นี่ครับ ผู้ใดบ่เคยกินนี่รสชาติสิออกหวานๆ นะครับ หวานธรรมชาติเลย เห็ดชนิดนี้ สิเอาไปเฮ็ดน้ำพริก เฮ็ดป่นเห็ด แกงพวกนี้ครับ โอ้ หัก รสชาติจะค่อนข้างหวานครับผม หวานแบบธรรมชาติ นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง มีแค่จอมปลวกเดียวก็พอแกงแล้วครับผม แหม นี่ขา ปลวกกินขาแล้วครับ ว่าแต่ฝนดีครับพี่น้อง บ่อึดแต่แนวกิน แม่งดอกนี่พี่น้อง นี่ครับ เห็นปะ นี่ไหมครับ อยู่อย่างลึกเลยครับ นี่ สวยงามครับ สวยงาม โอ้ โอ้ แม่พี่ครับพี่น้อง นี่เห็นป่ะครับ เกิดทั่วเลยครับ เต็มโพนเลยครับนี่ เห็นแต่คนอื่นไม่เห็นเหรอครับ ผู้ใดย่างเข้ามานี่ เขาสิเก็บไปก่อนนะครับ นี่ครับ มีเจ้าของพร้อม มีคือเขาพร้อม นี่ คนหมานเฮ็ดจั่งใดก็หมาน มาเลาะน้ำนาก็ได้เห็ดแล้วครับผมพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวฝั่งพุ้นบ่ทันเลาะเบิ่งอยู่ โอ้ ได้แกงแล้วเด้อนี่ แม่นหน่อยๆ เด้อนี่ครับนี่ มาเลาะน้ำนาซื่อๆ ได้ส่ำนี่ มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งพี้ก่อนครับ โอ้ย พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ อันนี้แม่นบ่นี่ แต่ดอกนี้แม่นแท้ นี่ครับ นี่ งามเลยครับดอกนี้ แล้วมื้ออื่น เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาก็มาหาเบิ่งใหม่ครับ เพราะถ้าคนบ่เห็น ว่าแต่คนบ่ฮู้ คนฮู้นี่ก็ต้องมาแต่เช้าเติบแล้วครับ ค่อยสิได้ คนทางพุ้นเป็นเถียงนาเขา พู้นครับ เขานอนนา ตอนถ่ายวิดีโอนี่เขาอาจสิเห็นแล้ว อันนี้มันเห็ดอีหยัง คือว่าเด้อ มดกัดตาครับ มดแดงหลายๆ เห็ดกะซ่างมาขึ้นเนาะครับผม หากันแต่หม่องยากๆ เว้ย เบิดแล้วบ่ นี่ครับ นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ครับ แต่ผมสิยังบ่เอาครับ ผมสิใจดีปล่อยไว้ ผมสิปล่อยไว้ให้มันบาน เดี๋ยวเอาอิหยังบังไว้ เออ นี่เด้อครับ ตามซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ทางพี้มีอีกบ่ คันดอกบานก็สิหาง่ายเนาะครับ เลาะไปนี่ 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 น่าสิเบิดแล้วครับ น่าสิเบิดแล้วพี่น้อง โอ้ย มดกัด โอ้ นี่แหละครับ ผลงานของเฮา มาเลาะน้ำนาก็ได้กินแล้วครับผม เห็ดบ่ต้องไปหายากครับ นี่ดอกหนึ่งครับ ผมสิจ่งไว้ครับ ดอกนี้ เอาเสี่ยงไว้ เอาเสี่ยงไว้ ปิดไว้ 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 เออ ดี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  โอเคครับ นี่ครับ ได้กินแล้ว เห็ด มาเลาะน้ำนาซื่อๆ กะหมานครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็คือสิพอส่ำนี้ก่อนเนาะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับ กับตุ๊ต๊ะ พาลุย ครับผม สวัสดีครับ